เขาแกให้ปริศนา
เป็นปริศนาอีกแล้ว
ครับ ผมแก่ กล้วยสี่คนเขาให้กินนะ
ให้กินกล้วยสี่คนเลย
ครับสี่คน
กินกล้วยสี่คน
ครับผมตี
ยินดีต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่ช่องขุมทรัพย์พญานาคเพจ อีสานนิวเพจขุมทรัพย์พญานาควันนี้เดินทางมาที่ กระท่อมสูงหลวงปู่สวงนะครับอยู่บ้านจบกตำบลตะวังอำเภอบัวเชษจังหวัดสุรินทร์ วันนี้เรามาตามแนวทาง กระท่อมสูงนะครับเอาเครื่องดื่มมาถวายหลวงปู่แล้วจะ ตามธรรมเนียมก็คือเปิดเอาเลขหลวงปู่ว่าจะเป็นตัวไหนกันนะครับเดี๋ยวเรามาไหว้หลวงปู่ แล้วมาอธิษฐานจิตขอ พรจากหลวงปู่พร้อมๆกันทุกคนนะครับเดี๋ยวเรามานะครับจุดธูป เข้ามาแล้วก็ ตั้งนะโมพร้อมกันนะทุกท่านนะครับ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะ ภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะ ภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมโพธิสัตโตมหาคุโนมหิทิโกมหาลาโภอะหังปูเชมิ สิทธิลาโภนิรันตรังพุทธังประสิทธิธัมมังประสิทธิ สังฆังประสิทธิอริยะองสวงสัมปันโนอิติปิโส นะโมพุทธายะอิสวาสุติมหาบันดาลสัจจัง ประสิทธิเมสาธุสาธุ สาธุเด้อหลวงปู่เด้อลูกหลานขอโชคขอลาภขอ แม่นแม่นเด้องวดวันที่1 เมษายน 2567 นะครับที่ดูเลขพร้อมกันครับ เลขถวายฝาเครื่องดื่มหลวงปู่ก็จะเป็นเลขนี้นะทุกคนเดี๋ยว ถวายหลวงปู่แล้วครับเดี๋ยวให้ FC ได้ชมกันนิดนึงครับ กล้องไม่ชัดเลยขอไปเดี๋ยวขอจิ้มกล้องนิดนึงครับ นี่ครับ561นะครับ561 561นะครับ ขอหลวงปู่งวดวันที่1 เมษายน 2568นะครับ561อย่าลืมว่า6กับ9ตัวเดียวกัน1กับ7ตัวเดียวกันนะครับ561ก็ตีเอานะครับถ้าใครชอบ แนวทางหลวงปู่ก็จัดไปเด้อทุกคนครับ561นะครับเดี๋ยว ให้ดูแบบชัดๆนะครับ561นะครับ อยู่ที่กระท่อมสูง561นะครับเปิดฝาเครื่องดื่มถวายหลวงปู่ กล้องไม่ชัดนะนี่นะ ชัดอยู่นะครับ FC ชัด561นะครับ561ครับสาธุสาธุได้เลขเด้อ561นะครับ ครับเดี๋ยวให้ดูบริบทสถานที่หลวงปู่นะครับ กระท่อมสูงหลวงปู่ถ้ามาก็ทุกคนมาก็จะมีศาลาครอบกระท่อมหลวงปู่ไว้เรียบร้อยแล้วนะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นศาลาครอบกระท่อมนี่กระท่อมดั้งเดิมหลวงปู่เป็นกระท่อมสูงนะครับ ปาฏิหาริย์ที่เกิดขึ้นจริงๆก็คือตรงนี้นะครับ ก็คือดินหลวงปู่ไม่มีวันหมดนะครับขึ้นมาเรื่อยๆทุกคนดูครับ ก็ต้องขอบคุณ FC นะครับที่เป็นเจ้าภาพหลวงปู่องค์นอนองค์บรรทมนะครับ หลวงปู่นอนหลวงปู่บรรทมนะครับหลวงปู่ ท่าน บรรทมอยู่นะครับองค์นี้ก็ ของคุณพี่จันเพ็ญนะครับที่เป็นเจ้าภาพนะครับ สาธุสาธุด้วย ด้านล่างนะครับ ดินที่ไม่มีวันหมดก็ที่นี่ก็มีนะครับนี่ ทุกคนนะครับก็ หลายคนหลายท่านก็เอาไป โปรยตามบ้านเรือนนะครับโปรย เพื่อเป็นสิริมงคลนะครับ ดูจากการขุดไปก็เยอะนะครับ นี่นะครับ ก็ ส่วนใหญ่ก็ มาบูชาก็ใส่ถุงยามหลวงปู่นะครับ ปัจจัยก็ใส่ถุงยามเดี๋ยวให้ดู ด้านหลังนิดนึงนะครับ นี่ครับกระท่อมสูงนะครับจากแต่ก่อนก็ไม่มีอะไรนะครับ ตอนเป็นกระท่อมที่ เย็นสบายนะครับ ใครก็มาพักผ่อนได้นะครับ ตัวเลขเมื่อสักครู่นี้561นะครับ ตัวเลข561นะครับ อันนี้น่าจะโตตะเคียนนะครับโตตะเคียนนานแล้วนะครับ บางคนก็เห็นแต่แป้งนะครับเต็มไปหมดเลยนะครับ คนมาขอเลขรูปเลขนะครับ มือยังติดแป้งนะครับรูปไม่ได้ อันนี้ก็ยังอยู่ไม้ดั้งเดิมยังอยู่นะครับด้านหลัง กระท่อมสูงหลวงปู่นะครับ นี่เลยกระท่อมแต่ก่อนสูงมากนะประมาณนี้นะครับสูงนะก่อนนะ อันนี้น่าจะถมดินขึ้นมาเรื่อยๆนะครับ ครับ โอเคครับกระท่อมสูง ใครเดินผ่านไปผ่านมาก็เส้นทางระหว่าง บ้านละลมนะครับสามแยกละลมมาทาง บัวเชษนะครับจะเจอรถกระท่อมหลวงปู่สวงนะครับ เดี๋ยวบอกเส้นทางนะครับทุกคนถ้าอยากจะมาไหว้ที่กระท่อมสูงก็มาได้เลยนะครับสถานที่ตรงนี้ก็ศักดิ์สิทธิ์เหมือนกันนะครับ ก็มีว่าวเต็มมาไก่เต็มนะครับทุกคน ทั้งว่าวทั้งไก่เต็มวันนี้เอ็ดก็ได้มีโอกาสได้เดินทางมา เส้นทางนี้ก็เป็นเส้นทางระหว่างบ้าน จะบกกับละลมนะครับหรือบัวเชษละลมนะครับ เส้นทางสบายสะดวกสบายนะครับเป็น ลาดยางหมดเรียบร้อยแล้วนะครับ ตรงนี้ นี่นะครับ ก็ศาลาครอบกระท่อมหลวงปู่ ให้เรียบร้อยแล้วนะครับ เป็นศาลาครอบกระท่อมเรียบร้อยนะครับ ก็สบายมีที่พักมีที่นั่งเล่นสบายนะครับมีโอกาสก็แวะเข้ามาได้นะครับ ที่ กระท่อม สูงหลวงปู่สวงกระท่อมสูงนะครับ หลักๆแอดไปก็คือมีกระท่อมสูงกับกระท่อมละสังขารนะทุกคนประมาณนี้นะครับที่ไป ที่ มีความสัมผัสได้ก็จะมานะครับโดยเฉพาะกระท่อม ละสังขารหรือกระท่อมสูงนะครับประมาณนี้นะครับที่แอดมาไปบ่อย นะครับ มาเจอลุงนอนบ่ ลุงทำอะไรครับนี่
กินบัว
กินบัวบ่
ครับ
ชอบเลขตัวไหนงวดนี้มาเจอพอดีเลย เลข
เลขว่า
ครับ
70กับ741
70 741
ครับ ก็
70กับ741
16
ชื่อลุงอะไรนะลุง
ชิด
ไหน
ชิด
ลุงทิศ
ชิด
ลุงชิดนะครับ ลุงชิดเด้อทุกคนนี่ครับมาเห็นมานอนเล่นที่กระท่อมสูงบ่อยๆ เห็นว่าทำห้องน้ำเสร็จแล้ว
ผมละทำเสร็จแล้ว
อ๋อมาช่วยทำกระท่อมสูง
ครับวันนั้นผมยกเลขให้เขา ถูก3 ตัว
ถูกเลขอะไร3 ตัว
563
563
ครับ
อ๋อแต่งวดนี้นะให้อะไรของงวดนี้
นี่741กับ70ละไอ้ปั๊บ16 58เลขล่างมันจะมาบ่58
เอาแค่2 ตัวอย่าเอาเยอะเลขเยอะ
เอา70กับ741ละที่หลวงปู่เขาวันนั้น เขา2 ทุ่ม
70 741หลวงปู่เข้า
ครับ
ไม่หัดนะ
เขาไม่หัดแต่พวกเขานี่แกไม่ได้หรอกผมแกให้
ไปทำ เกเป็นเลขอะไร
741
โอ้เป็นเลขไม่หัดป่ะเนี่ย
ครับไม่หัด
โอ้เข้า2 ทุ่มเลยบ่
2 ทุ่มวันนั้น
โยมมาจากทางไหนเนาะ มาจากทางไหนถึงมาเข้า
101
101
ครับ101
เลขอะไรนะ70
70ผมตีเลข70 741กับ16
70กับ741กับ16ด้วย
ครับ16
เขียนให้หรือว่ายังไง
ปริศนาเขาแก้ให้ปริศนา
เป็นปริศนาอีกแล้ว
ครับ ผมแก่ กล้วย4 คนเขาให้กินนะ
ให้กินกล้วย4 คนเลย
ครับ4 คน
กินกล้วย4 คน
ครับผมตี4 เด็ก7
7
4เจเจก็ผมก็ว่า7
เจก็7เนาะ
เจก็7 กิน
4ก็ 4เนาะ
ครับ
4ก็กิน
4ก็กินเนี่ยแต่เขา ยักมาอันหนึ่งมาตรงนี้ ผมว่าเจ๊741วันนี้ว่า ยักอันหนึ่งมา
ก็เลยตีเป็น 741
ครับ 741 เลย
หรือว่า 147 ก็ได้
ครับ
กลับไปกลับมา แต่สองตัวอะไรนะเมื่อกี้เนี่ย
70 กับ 16
70 กับ 16
ครับ
ลุงชิด
ครับ
ใช่ไหมครับ อันเนี้ยกินบัว
กินบัว
ภาษาเขมรថាស៊ី
ស៊ីบัว
ស៊ីบัวนะครับ
បាទ
อันนั้นหลวงปู่ให้ปริศนา 47
47
7
แต่พวกเขาแกะไม่ได้ ผมแกะให้
พวกเขานี่ใครที่
คนร้อยเอ็ดละ
คนร้อยเอ็ด อ๋อ
ครับ มีแต่คนลาว
มีแต่คนลาว
ครับ
อาจจะไม่เคยเห็นหลวงปู่เนาะ
เขาไม่เคยเห็นมั้ง ขนาดที่เขาพามา เขาขอซื้อไอ้หลวงปู่ดำนา นี่อยู่ในคอผมเนาะ สององค์ แกจะให้ 3,000 ผมไม่เอา วันนั้น
อ๋อ
โอ้ 2 ทุ่ม
ครับ 741
741
กับ
ก็ 70 กับ 16
70 กับ 16 นะครับ โอ้ เมื่อกี้นี้ไอ้ฝาเครื่องดื่มก็ใช่นะ เมื่อคือฝาเครื่องดื่มก็ 516 เข้ากัน 516 นะ 561
ครับ
เข้ากันด้วยนะครับ ขอบคุณลุงมากเด้อ มาเจอ
ครับ
ที่กระท่อมสูงพอดี ขอบคุณครับผม
โอ้ย นี่ถ้ามาหมดก่อน โอ้ย ถูกเยอะ
ถูกเยอะ
โอ้ ผมขอเสาเขาสามต้นนี่ ผมยกเลข 563 เลย ไม่เห็นมาเลย
หายเลย
หายเลย
โอเค
มีแต่คนถูก ให้คนละ 150 เอง
เดี๋ยวงวดนี้แหละ ตามดูอีกนะครับ 516 เด้อ FC นะครับ เลขหลวงปู่ให้เมื่อกี้นี้ ตี ลำลากันไปนะครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับผม